สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2563 ค่ะ
ครับอยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมเลยเดือนหนึ่งสองรอบ
มาเจอคุณผู้ชมแบบนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะดิฉันอารีรัตน์สุขรุ่งเรืองค่ะ
ถูกต้อง และผมกิติกรศิลปะดนตรีนะครับวันนี้สบายๆนะครับคุณผู้ชมหลายท่านตอนนี้กำลังนั่งนับดูลอตเตอรี่ในมือมีกี่ใบมีเลขอะไรบ้าง4
ค่ะ
โมงเย็นอาจจะกลายเป็นเศรษฐีใหม่โดยที่ไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะคุณอาริรัตน์
แต่ก่อนที่จะไปลุ้นกันนะคะว่างวดนี้เราจะเป็นเศรษฐีไหมสลากในมือคุณผู้ชมดูกันก่อนนะคะว่าสลากที่เราได้มานั้นเป็นของจริงหรือของปลอมวิธีสังเกตง่ายนิดเดียวอะคุณผู้ชม
โอ้โห มา ยังไง
สังเกตดูที่รูปภาพบนสลากนะคะคุณผู้ชมงวดนี้เป็นรูปภาพการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองที่จังหวัดชุมพรค่ะจะเป็นรูปปั้นวัวที่หาดทุ่งวัวแล่นถ้าคุณผู้ชมมีอยู่ในมือด้านข้างด้านซ้ายเป็นรูปปั้นวัวแบบนี้ของจริงแน่นอนส่วนสลากการกุศลนะคะงวดนี้จะเป็นรูปคนใส่ชุดสีชมพูออกกำลังกายเป็นโครงการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนที่มีความจำเป็นพิเศษและบุคคลออทิสติกสู่การมีงานทำมูลนิธิคุณพุ่มถ้าเป็นสองภาพนี้ของจริงแน่นอนค่ะ
อ๋อ ครับ ครับแหมสลากในมือผมนี่สั่นเลยแบบอยากจะหยิบมาให้ดูแล้วเกินแต่มันหยิบไม่ได้นะฮะให้เปรียบเทียบกัน2แบบคุณผู้ชมทั้งการกุศลแล้วก็สลากกินแบ่งรัฐบาลแบบปกติทั่วไปนะครับนี่ดูให้ชัดเจนถ้าเป็นสลากปกติทั่วๆไปจะมี
ค่ะ
QR code เที่ยวเมืองรอง
ค่ะ
ใครสนใจเขาทำให้ขนาดนี้แล้วหยิบโทรศัพท์ไปสแกนสักนิดหนึ่งจะได้ไปดูรายละเอียดการท่องเที่ยวเมืองรองได้ตอนนี้โควิดเริ่มจะซาแล้วนะอีกสักนิดก็คงจะเที่ยวได้แล้วเนาะคุณอาริรัตน์นะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ใครล็อกระยะที่ 3 แล้วนะคะเผื่อใครไปท่องเที่ยวแวะไปที่นี่ได้นะคะหาดทุ่งวัวแล่นที่จังหวัดชุมพรหรือใครถูกรางวัลงวดนี้เป็นเศรษฐีมีเงินติดมือไปเที่ยวที่นี่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับแบ่งเราสัก2คนสักนิดหนึ่งก็ได้เหมือนกัน
นิดนึงก็ยังดี
<laughs> นะฮะแต่ก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ป้ายแดงประจำงวดที่ผ่านมาโอ้ยกลับไปพักไปตั้งหลายงวด3งวดใช่ไหม
นั่นสิคะ
งวดที่แล้วรวยกันหลายท่านเลยทีเดียวฮะขอแสดงความยินดีหลายท่านถูกเป็น10 ล้าน
ต้นถูกหวยรางวัลทั้งเล็กทั้งใหญ่มาจากเรือไม้สักทองที่ตัวเองขอที่นี่นั่นแหละ
เจ้าแม่ตะเคียนที่นี่นะ
ใช่งวดล่าสุดเพิ่งถูกไปก็เลยเหมาแตงโมมาเลย14 ตัน 3,000 ลูกเพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็เอามาแจกให้กับคนแถวๆนี้ด้วยเพื่อเป็นการทำบุญอีกต่อหนึ่งค่ะ
โอ้ย14 ตัน14 ตันนี่ถ้าคิดเป็นกิโลกรัมคุณผู้ชมเห็นเป็น14
3,000 ลูก
ตันมันอาจจะดูน้อยนะลองคิดเป็นกิโลกรัมดู
ค่ะ
14,000 กิโลกรัมอ่ะ
แล้ว